ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มารีวิวรถของตัวเองครับ รถของช่างครับ เอาไว้ วิ่งอะไรครับ คลิปนี้จะมาสาธิต วงจรจุดระเบิดนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเรา ตัดวงจร ออกให้เหลือแต่ วงจรจุดระเบิดนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบจุดระเบิดเนี่ย มันจะมี แค่สายกี่เส้น ครับผม ก็ อันดับแรกเนี่ยเรามาดู ที่ปลั๊กกล่องก่อนว่า เข้า สายไหนแล้วออกไปสายไหนครับ ปลั๊กไอ้ตัวนี้ของ Suzuki Smash นะครับ ปลั๊กของกล้องเนี่ยมันจะเวลาเราหันเดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับ ดึงออกมันเลยเอา หลุดแผ่นชาร์จ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มือข้างเดียวนะครับ <laughs> ดึงพยายามดึงออกให้ได้ ได้ละ เนี่ยเวลา ที่ผม ทำ วงจรไปแจกไปในกลุ่มครับ แต่แจกไปใน Facebook อะครับ ผมเขียนวงจรไว้หมดละ ทุกรุ่นทุกเวอร์ชันนะครับ ไอ้กล่องตัวนี้มันจะมี5สายนะครับ5สาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละสายมันทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็ เดี๋ยว ตัวไอ้ ขาวคาดน้ำเงินเนี่ย จะวิ่งไป คอยอุ้ยร้อน คอยหัวเทียนนะครับเป็นไฟนะครับ แล้วก็ ไอ้ต้องหันอย่างนี้ถึงจะเข้าใจ ต้องหันอย่างนี้ นี่ครับแล้วก็ เส้นกลางนะครับดำคาดขาวนะฮะจะเป็น กาวลงตัวถังนะครับ นี่ สังเกตตรงที่คอยนี่ ดำคาดขาวนะครับจะ ลงกาวนะครับเห็นไหม แล้วก็ น้ำเงินคาดเหลืองนะ น้ำเงินคาดเหลืองก็ จะเป็นพันเซอร์นะครับ เป็นพันเซอร์ ออกจาก ตรงนี้ ครับจากมัดไฟนะครับ จะอยู่รวมกับมัดไฟ เอ๊ะไม่ใช่รวมสิมันจะอยู่ด้วยกันกับมัดไฟแหละแต่มันไม่ได้รวมกับมัดไฟนะ แล้วก็ ส้มนะครับ ส้มไม่คาดอะไรนะส้มเปล่านะครับ จะมาจากแผ่นชาร์จนะครับ มาจากแผ่นชาร์จหรือว่าแบตเตอรี่ แต่ รถคันนี้ผมถอดแบตเตอรี่ถอดอะไรหมดเลยเหลือแต่แผ่นชาร์จ แค่ให้สตาร์ทติดวิ่งได้นะครับ ครับผมแล้วก็ ต่อมานะครับ เส้นล่างนะครับ ด้านขวานะครับ เส้นสี เขียวคาด อะไรเนาะ คาดขาวนะครับ เขียวคาดขาวนะครับ <coughs> มันจะเป็น กาวของพันเซอร์นะครับ กาวที่มันวิ่งคูมาจากพันเซอร์เนี่ย มันวิ่งคูมานะครับ ถ้าเป็นรุ่น Honda เนี่ยมันจะ กาวของพันเซอร์เนี่ยจะจับในตัวของ รถเลย นะครับ ของแข้งเลย แต่ว่าของรุ่น Suzuki เนี่ยมันจะวิ่ง ขึ้นมาคู่หนึ่ง แล้วก็ เข้ามาที่กล่อง กล่องก็ ลงไปออกมาเส้นสีดำคาดขาวก็ไปลงตัวทางอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ภาษาที่เฉยๆว่า เนี่ยระบบจุดระเบิดมันก็มีแค่นี้ เห็นไหม ผมต่อเอาที่ตัวที่สำคัญ แค่ จุดระเบิดวิ่งได้ตัวที่ไม่สำคัญผมตัดออกละ ดูสารรูปตอนเนี้ย มีแต่กระดูกแล้วก็สายไฟแค่นี้เอง เราทำอย่างเงี้ยเวลามันมีปัญหาขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะฮะ เรา สายเส้นไหนที่ขาดแล้วก็มองเห็นง่ายชัดครับ ก็ มีแค่นี้ระบบจุดระเบิดนะฮะ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำเนาะก็มาสาธิตให้ดูเฉยๆว่าระบบจุดระเบิดเนี่ยมันมีอะไรมั่งโอเคครับ อ๋อแผ่นชาร์จเดี๋ยวแผ่นชาร์จก็ไม่มีอะไรมากครับ เส้นที่ สีอะไรอะลืมไปละ <laughs> มันออกมาแล้วก็มันออกจากแผ่นชาร์จไปออกมาจากแผ่นชาร์จเนี่ยก็มาเขาตัวที่ส้มนะฮะ มาเรียงกล่องนะครับ แต่เรา ก่อนที่ออกมาจากแผ่นชาร์จเนี่ยเราก็ต้องทำสวิตช์เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นสวิตช์เปิดไฟที่ไม่เรียงกล้องนะฮะเราตัดเป็นสะพานมัน ออกมาจากแผ่นชาร์จนะฮะแล้วไปเรียงมาเข้ากล่องโอเคครับ แค่นี้ก็มีแค่นี้เนาะสวัสดีครับ